สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สาวภูไทจะขออธิบายนะคะ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้สาวภูไทได้ลงไปคือขุดหลุมปลูกต้นฟักทองนะคะ หลายคนก็สงสัยว่า สาวภูไทปลูกฟักทองหน้าหนาวหิมะจะไม่ตกใส่หรอ เขาจะเกิดไหมนะคะ สาวภูไทขอชี้แจงก่อนนะคะ บ้านประเทศของสาวภูไทนะคะกำลังจะเข้า ฤดูร้อนค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ หลายคนก็อาจจะ สับสนนิดนึงนะคะ เนื่องด้วยจากคุ้นกับสภาพอากาศทางยุโรปเนาะ แล้วก็ท่านผู้ชมหลายๆท่าน พี่ๆหลายๆท่านก็จะอยู่ทางยุโรปเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศก็จะเริ่มหนาวนะคะ ทางนู้นนะ ทางบ้านสาวภูไทก็จะร้อนนะคะ ทุกคนคะ ฉะนั้นช่วงนี้สาวภูไทก็จะพาทุกคนทำสวนบ่อยขึ้นนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ ทางบ้านสาวภูไทจะร้อนแล้วค่ะ แต่ว่าอากาศหน้าร้อนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 26 องศาถึง 25 องศานะคะ ทางเกาะเหนือเนาะ อากาศหน้าร้อนแต่ความเย็นก็จะเหมือนอากาศ ฤดูหนาวบ้านเรานะคะ ความเย็นก็จะเหมือนฤดูหนาวบ้านเรานะ แต่ความรู้สึกจริงๆนะคะ ถึงอากาศบอกว่า วันนี้ 25 องศา แต่ความรู้สึกจริงๆอาจจะอยู่ที่ประมาณ 20 องศานะคะทุกคนคะ ฉะนั้นใครที่จะมาเที่ยวประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะทุกคนนะ ถึงจะเป็นฤดูร้อนก็ตามนะคะ อากาศก็จะยังเย็นอยู่นะ ทุกคนต้องเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะ แล้วฤดูร้อนของที่นี่นะคะ จะเริ่ม เดือนธันวาถึงเดือนกุมภานะคะ 3 เดือนแค่นั้นค่ะ ฤดูร้อนสั้นมากๆค่ะ ฤดูการเริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ ฤดูใบไม้ผลิก็จะเริ่มตั้งแต่กันยาถึงพฤศจิกาก็คือช่วงนี้นั่นเองค่ะ ช่วงเดือนตุลานะคะ ทุกคนก็สิ้นเดือนตุลาก็สามารถเริ่มเอาเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะ ลงดินได้ค่ะ หรือประมาณเดือนกันยาทุกคนก็ต้องเริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์ต่างๆในเฮาส์นั่นเองค่ะ ฉะนั้นทุกคนก็ หายสงสัยกันแล้วนะคะ สาวภูไทไม่ได้ปลูกผักหน้าหนาวด้านนอกนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ช่วงนี้สาวภูไทอาจจะไปคอมเมนต์หรือไปดูพี่ๆช้าหน่อยนะคะ เนื่องด้วยวันก่อนนะคะ สาวภูไทไปอัปเดต YouTube ค่ะ คิดว่า YouTube ช้าก็เลยอัปเดต สรุปมีปัญหาเลยค่ะทุกคนค่ะ คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ เป็นการที่คอมเมนต์ ไม่ได้ครั้งที่2ค่ะ โดยเฉพาะ YouTube Short นะคะ สาวภูไทก็จะคอมเมนต์ไม่ได้ ถ้าจะคอมเมนต์ก็ต้องเข้า YouTube แล้วก็ออกจากระบบแล้วค่อยเข้าใหม่อย่างเงี้ยค่ะ จะคอมเมนต์ได้แค่ ครั้งละคน ก็คือต้องคอมเมนต์คนนี้เสร็จดูเสร็จก็ออกจากระบบ YouTube แล้วก็เข้าใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เสียเวลามากๆเลยค่ะ เป็นทั้ง YouTube แบบ YouTube ปกติก็เป็นนะคะ สาวภูไทเลยคอมเมนต์ช้านิดนึงทุกคนก็จะคิดว่าสาวภูไทลืมแล้วเหรอลืมพี่ๆแล้วเหรอเงียบจังเลยนะคะ สาวภูไทไม่ได้ลืมนะคะ เพียงแต่ว่ากดคอมเมนต์ให้ไม่ได้ค่ะ กดไลค์ได้กดคอมเมนต์ไม่ได้ค่ะ แค่นั้นเองเนาะ เดี๋ยวยังไงสาวภูไทคอมเมนต์ได้ปกติเดี๋ยวจะตามไปนะคะ ส่งกำลังแรงใจให้พี่ๆเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเห็นดอกไม้ด้านหลังสาวภูไทไหมตอนนี้น้องๆกำลังเบ่งบานเต็มแล้ว เดี๋ยวน้องๆบานเยอะกว่านี้เดี๋ยวสาวภูไทจะถ่ายวิดีโออัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ สาวภูไทก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้สาวภูไทขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะ ขอพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ค่อยเจอกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ